สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเลื้อน roleplay อี พี ที่สามแล้วนะครับผมอยู่กับใครครับวันนี้
ผมชุนรถไว้ครับ
โอเคครับผมงั้นก็ไปลุยกันเลยครับผม let's go ลัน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 ก็นะครับผมเราเจอเป้าหมายแล้วนะอีกเช่นเคยครับผม ไปลุยกันเลยครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเซิร์ฟอย่างกากครับ
ไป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 เอ๊ะคุณเล่นหมัดครับคุณเล่นแบบนี้
เปิดเลยน้ำน้ำน้ำหมัดน้ำหมัดน้ำขวา
ได้เลยน้อง
เซิร์ฟอย่างกาก
เซิร์ฟแม่งมีสคริปต์ล้มเลยว่ะ
โหลครับโหลพี่พี่ฮัลโหลครับผมนับหนึ่งถึงสามนะ พี่ไม่ตอบผมรันนะ หนึ่งสองสามจัดการน้อง ถอยถอยถอยเดี๋ยวตอบให้ถอย หมัดหมัดหมัดตาม เอารันไป ถอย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 เดี๋ยวทับ นี่นะครับผมโง่อีกตัวนะ
อย่ามาขอจบทีหลัง เรียกของจบอะ
ไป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 รัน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 
ไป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 ไอหมี
โหลครับโหลโหลครับพี่หมีโหลครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตามมานี่ดิโอ้ น้องตามมานี่ ตามมานี่ตามมาตามมา ตามมาตามมา โอ้แม่งเซิร์ฟกากจัด โหลครับพี่
ครับครับว่าไงครับ
โหลครับโหลครับ โหลครับพี่คือมึงจะใช้หน้าสามเป็นหาพ่อมึงเหรอครับ รันน็อกรันน็อก มึงมีหมัดปะเนี่ยควาย ลิกลิกลิกเดี๋ยวสับเองลิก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 เดี๋ยวกูสับ ลิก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 มึงมึงถอยดิเดี๋ยวกูสับเอง
มึงเอง
เอารับไป เอา
รู้มือรู้มือ
สวย นี่ครับผม
ไปไปอีกคนอีกคน
โหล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 ครับ
ไอ้แก๊งแก๊งแก๊งยาวเลยว่ะ
โหลครับพี่ โหลครับ
อะไรคะ
ขอขอตั้งหน่อยได้ป่ะตั้งหน่อยได้ป่ะ
เอาเงินมาครับ ผมปล้น ขอ ผมปล้น
ผมสักห้าร้อยอ่ะครับได้ป่ะ
ครับเอ้ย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 เขาอาวุธเหรอ
เอ้ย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 
ฮัลโหลฮัลโหลเขาอาวุธคือซื้อ story นะครับ ซื้อ story ครับ ไม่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 
สตอรี่ครับ
ถือว่าเราซื้อแล้วครับ ผม ถอยหลังนะครับ วิธีการเลี้ยงไหลนะครับ นี่นะครับ เป็นการเลี้ยงไหลนะครับ ก็
เอามีอาวุธแต่ไม่สู้หมัดกากมากครับ
อันนี้มันเรือนนะพี่แจ้งให้นะ ไปครับ
กากกากนะกากกากกาก โหลยหมี
นานี้หนีก่อนนานี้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 
โหลยเยี่ยมหมีสัตว์ ลีกลีกลีกเดี๋ยวสับเอง นี่นะครับผมพวกผมก็มากันแค่สองคนเก็บเก็บหมดเหมืองนะเก็บหมดเหมืองนะ เอ้ยยังไงลิงยังไงลิงอ่ะ เดี๋ยวลิงเดี๋ยวไอ้ลิง ลงเดี๋ยวเดี๋ยวกูรันเองเดี๋ยวกูรันเองไอ้ลิงอ่ะ โอ้นี่นะครับผมผมมากันแค่สองตัวนะเก็บหมดเหมืองเลยครับ ก็ไปต่อที่เลเวลเลยครับผมไปแอเรียสน้องชาย
ครับพี่นานี้ครับ อืมอืมไม่รอดหรอก
นี่นะครับผม
ไปไป โคตรโหดโคตรตึงโอ้ ไอ้เหี้ยออกไม่ได้พี่พี่พาวรถพี่พี่พาวรถ
มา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 
พี่นานี้ผมก็เหินเกิน เฮ้ย
ตายปะขึ้นมา
ไปเร็วๆรีบๆหนีเดี๋ยวแอดมินมา เลเบลใช่ไหม
ก็นี่นะครับผมมาถึงรีวิวแล้วนะเป้าหมายต่อไปครับผมไปเลย Let's go ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โอ้น้องสาวแฮกทำไมอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับอย่าเพิ่งหนีครับ ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
พี่ครับพี่ครับขับรถชนไหมพี่ พี่ชายมี อี ดี ไหมฮะ โอ้พี่ชายพี่ชายพี่พี่ต่อย
โหลจัดการนี่น้องเฮ้ย
ต่อยต่อยบ้านพี่ เกลียดเกินพี่โอ้โหไม่กล้า เฮ้ยเฮ้ยพี่ดูดิไม่กล้า
แน่จริงก็ลงมาครับแน่จริงก็ลงมา
โอ้ลุมนี่หว่าไอสัตว์ไม่แน่
แหมแหม
เอ้ยมึงหนังเหนียวเกินไปละ
ไม่ตลอหรอครับ
ก็นะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ